สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นกันสักหน่อยนะครับ หลังจากครบรอบ 3 ปีที่เจ้าเจย้ายมาเล่นที่ญี่ปุ่น กาลเวลาผันผ่านฤดูกาลผันแปร แป๊บเดียว 3 ปีแล้วนะครับ ผมยังรู้สึกเหมือนเมื่อวานอยู่เลย เดี๋ยวเราไปดูแฟนบอลญี่ปุ่นกันหน่อยนะว่าพวกเขาจะมีมุมมองยังไงกันบ้าง ไปเริ่มต้นที่ท่านแรกกันก่อนนะครับ แน่นอนว่าการเลี้ยงบอลของชนาธิปนั้นชวนดึงดูดความสนใจ แต่การสวิตช์บอลเปลี่ยนแกนในเกมนั้นก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกัน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ทางด้านขวาของซัปโปโรทำงานได้เป็นอย่างดี นี่คือสิ่งที่เราไม่สามารถเห็นได้ในทีวีนะ ดังนั้นเราควรไปดูที่สนาม ฉันหวังว่าการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสจะจบลงโดยเร็ว เราจะได้ไปดูโดยที่ไม่ต้องกังวลกับอะไร คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชนาธิปเขาสุดยอดจริงๆ แต่อย่างไรก็ดีเมื่อเขาดังมากขึ้น ผมกลัวว่าจะถูกถ่ายโอนนะสิ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ชนาธิปเป็นเหมือนกับหอบัญชาการของซัปโปโร ผมเองก็หวังว่าเราจะสามารถคว้าชัยชนะได้อย่างต่อเนื่อง คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฟอร์มการเล่นของชนานั้นดีมาก นักเตะคนนี้เจ๋งสุดๆ ฉันรักเขา ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 5 นะครับ โอเค เขาอาจจะมีความสามารถแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะพาบอลไปได้ ฉันชอบการแข่งขันเมื่อเกมก่อนนี้ การดึงเสื้อหรือไม่ก็ดึงแขนของเขา ก็มีแฟนบอลญี่ปุ่นที่เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์นะครับ เขียนเอาฮาเหรอ <laughs> คุณได้ดูเกมก่อนหน้านี้จริงๆนะเหรอ หากว่าคุณได้ดูและเขียนอย่างที่คิดจริงๆ คุณอย่าไปดูฟุตบอลเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ เกมนี้ชนาธิปถือว่าโดดเด่นเหมือนกันนะ เมื่อปีที่แล้วเขาได้รับบาดเจ็บ ซึ่งดูเหมือนว่าเขาไม่มีความสุขเลยในปีก่อน ปีนี้อย่าเป็นแบบนั้นอีกนะ ฉันคิดว่าเกมก่อนนี้เขาเล่นได้ดี แต่ฉันมองว่าชนาธิปสามารถทำได้ดีกว่านี้อีก ขอให้คุณโชคดี คอมเมนต์ถัดมานะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะ หากมองเข้าไปใกล้ๆลูกที่เขาไขว้หลัง ถ้าเข้าประตูไปมันจะยิ่งใหญ่มาก คอมเมนต์ที่ 8 นะครับ ฉันหวังว่าซัปโปโรจะทำให้ดีที่สุด ตอนนี้ฟอร์มการเล่นของชนานับว่าดีมากๆ คอมเมนต์ที่ 9 นะครับ พูดจริงๆนะ มันเหมือนกับการถือกระดาษทิชชู่ หากว่าชนาธิปย้ายออกไปซัปโปโรจะไปอยู่ในโซนหนีตกชั้นทันที ก็มีแฟนบอลญี่ปุ่นที่เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์นะครับ พวกเกรียนคีย์บอร์ด ชนะคนเดียวไม่ได้ทำให้ทีมชนะได้หรอกนะเว้ย ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นแฟนบอลตัวยงของเขาหรือเปล่า แต่ดูคุณน่าจะเข้าใจอะไรผิดนะ ส่วนแฟนบอลท่านนี้ก็จะมาตอบใต้คอมเมนต์เอาไว้เหมือนกันนะครับ ความคิดเห็นโง่มาก ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 10 นะครับ ฉันอยากให้เขาอยู่ที่ญี่ปุ่น แต่ก็อยากจะเห็นเขาอยู่ในยุโรปเหมือนกัน เขาเป็นผู้เล่นที่มีความน่ารัก ไม่ถือตัวกับแฟนบอล มีความสุภาพ การที่เขามักใช้ภาษาญี่ปุ่นในการสื่อสารนั้นมันยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมานะครับ เราได้เจอผู้เล่นอย่างชนาในซัปโปโรนั้น นับว่าเป็นเรื่องที่ดี ฉันจะคอยเชียร์คุณอยู่เสมอนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ลำตัวของชนามันช่างเป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก แม้กองหลังที่มีความสูง 180 เซนติเมตรปะทะกับชนา แต่ดูเหมือนว่ากองหลังนั่นแหละที่จะพังก่อน ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ชนะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ แต่หากสามารถเห็นภาพการยิงประตู มันก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดี ลูกที่เขายิงใส่ FC โตเกียวในปี 2018 เฉียดเสาเข้าไปอย่างสวยงามนั้น มันทำให้ฉันทึ่งมากๆ แต่การขาดหายไปของชนาเมื่อปีที่แล้ว ด้วยอาการบาดเจ็บนั้น ฉันเองก็รู้สึกว่าทีมค่อนข้างที่จะเป๋ไปสักหน่อย หากว่าชนาไม่ได้รับบาดเจ็บ ฉันเชื่อว่าคุณน่าจะมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมแน่นอน คอมเมนต์ถัดมานะครับ การต่อสู้ในนามทีมชาติค่อนข้างที่จะยากลำบาก มันเป็นยุคที่ต้องดิ้นรน หากมีใครที่คิดว่าในเอเชียนั้นมันมีความแตกต่างกันมาก และเป็นเรื่องธรรมดาที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ คุณควรที่จะเปลี่ยนความคิดสมัย ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 15 นะครับ ชนาธิปนั้นสามารถมองเห็นได้ง่าย และยังเป็นมุมมองที่ต้องชวนลุ้น ให้เราได้ตื่นเต้น เมื่อเขามีส่วนร่วมกับลูกบอล เพราะสิ่งต่างๆนั้น มันอาจจะเกิดขึ้นเช่นการแอสซิสต์ก็เป็นไปได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ อันที่จริงแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะอยากไปยุโรปในปีนี้ แต่ทีมชาติไทยนั้นไม่ได้มีความสามารถในการพาเขาก้าวไปสู่จุดนั้น แน่นอนว่าไม่มีข้อเสนอที่ดี เพราะประเทศไทยไม่ได้มีประวัติศาสตร์ ความสำเร็จอะไรเลยในยุโรป โอเค เขาอาจจะมีความรักต่อซัปโปโร แต่เขาไม่เพียงที่จะมีความสามารถทางด้านร่างกายเท่านั้น แต่ยังมีความทะเยอทะยานอยากที่จะ ประสบความสำเร็จในต่างประเทศอีกด้วย อย่างไรก็ตามผมเองก็อยากจะให้เขาลองดูสักครั้ง โดยเร็วที่สุด ก่อนที่จะถึงจุดสูงสุดของอาชีพการค้าแข้ง ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ยังคงมีงานหนักต่อเนื่อง มันจึงเป็นเรื่องยากพอสมควร ในการที่จะรักษาฟอร์มที่ดี ดังนั้นเขาควรที่จะหยุดพักบ้าง ก็น่าจะดีกว่า เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บด้วย คอมเมนต์ที่ 18 นะครับ เขามีฟอร์มการเล่นที่ดีให้กับซัปโปโร และในขณะเดียวกันโค้ชนิชิโนะก็ย้ายเข้ามาคุมทีมชาติไทยด้วย ซึ่งดูเหมือนว่าการเติบโตของชนาธิปนั้น ค่อนข้างน่าพอใจทีเดียว คอมเมนต์ที่ 19 นะครับ ความสามารถในการเรียนรู้ของชนาธิปนั้น มันคือความเครียดของทีมฝ่ายตรงข้ามโดยแท้ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 20 นะครับ ชนะเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม เพราะเขามีเทคนิคความสามารถและขยันวิ่ง นอกจากนี้ยังมีบุคลิกภาพที่ดี เข้ากับทุกคนได้ง่าย คอมเมนต์ต่อมานะครับ มันทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นนะ เวลาที่ชนะได้บอล ซึ่งผมเองก็อยากจะเห็นความท้าทายระดับที่มันสูงขึ้นเหมือนกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ ผมคิดว่าการจ่ายบอลแล้วก็การเลี้ยงบอลนั้นเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยม แต่นอกเหนือจากนั้นผมคิดว่าความแข็งแกร่งของร่างกายที่ไม่ยอมล้มลงอย่างง่ายดายนั้น ก็ทำให้ผมประหลาดใจมาก แม้จะถูกตัดเกมจากผู้เล่นที่ตัวสูงใหญ่ ซึ่งทำให้ชวนนึกถึงความแข็งแกร่งของร่างกาย ที่มันเหมือนกับฮิเดโตชิ นากาตะ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า นามาระอร่อยเด็ดมาก เขาเป็นผู้เล่นที่ดีจริงๆ ผมเชื่อว่าเขายังสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้อีกนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ เราต้องสร้างผู้สืบทอดชนะ โคบาชิ คาเนโกะ ดาซากิ ใช้ได้ไหม ก็มีแฟนบอลชาวญี่ปุ่นที่เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์นะครับ ในแง่ของการที่ชนาธิปย้ายมา ไม่ว่าจะเป็นด้านการตลาดในเอเชีย รวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวในเมืองซัปโปโร แม้แต่การขายบริการของสาวๆ รวมไปถึงบริษัทต่างๆ และสปอนเซอร์ที่ไม่คาดคิด ซึ่งนับไม่ถ้วนเลย ในแง่ที่ว่านี้ไม่น่าจะมีใครที่สามารถทดแทนได้ อย่างไรก็ดีชนาธิปนั้นมีความปรารถนาที่จะย้ายไปท้าทายในยุโรป เอาละผมเองก็อยากจะคอยเชียร์เขาด้วยเช่นกัน ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 25 นะครับ เขาเหมือนมีสายตาอยู่รอบตัวในการจ่ายบอลแล้วก็เลี้ยงบอล ซึ่งตราบใดที่เรามีคนที่คอยจ่ายบอลได้เช่นนี้ ก็น่าจะทำให้เราได้ประตูเหมือนกับในปี 2018 และยังทำให้มิโยชิโดดเด่นขึ้นมาด้วยในปีนั้น แน่นอนว่าผมเองก็ชอบสไตล์ของชนาในปัจจุบัน คอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นท่านต่อมานะครับ ในเกมที่พบกับมารินอส เขายิงด้วยลูกไขว้หลัง ก่อนไปตีผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม แล้วก็เกี่ยวด้วยส้นเท้า จ่ายบอลลอดดากไปให้กับอาราโนะง้างเต็มข้อ ผมมองว่ามันเป็นการจบสกอร์ที่สวยงาม ก็มีแฟนบอลชาวญี่ปุ่นที่เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์นะครับ ผมคิดว่ามันน่าทึ่งตั้งแต่ตอนที่เขาเกี่ยวบอลด้วยส้นเท้า เขาควบคุมจังหวะแล้วก็จ่ายบอลมาให้กับเพื่อนได้เฉยเลย ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นท่านสุดท้ายนะครับ ผมรู้สึกว่าเขาสามารถยกศักยภาพตัวเองขึ้นมาทุกปี ผมเองก็อยากจะให้เขาอยู่ในญี่ปุ่นต่อไปนะ แต่ผมคิดว่าเขาก็น่าจะมีความสามารถที่จะใช้งานได้ในลีกของยุโรป ดังนั้นผมจึงอยากเห็นความท้าทายครั้งนี้ด้วยเช่นกัน และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นบางส่วนนะครับ หลังจากครบ 3 ปีที่เจ้าเจย้ายมาเล่นที่ญี่ปุ่น ซึ่งก็มีแฟนบอลญี่ปุ่นเข้ามาคอมเมนต์กันพอสมควรนะครับ แล้วก็พูดถึงฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวด้วย โดยส่วนใหญ่จะเห็นได้ว่าต่างก็ชื่นชมแล้วก็ยกย่องเจ้าเจเป็นอย่างมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันได้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ